สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Accord ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ EXi ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เกียร์ออโต้ครับ ขับนิ่มๆ เชื้อเพลิงใช้เบนซินกับ LPG นะครับ ประหยัด รถสีสันสวยเต็มนะครับ ภายในสวยมาก ไม่มีสึกหรอ ไม่มีแตกหัก สะอาดสะอาดครับ เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่น ขับทางไกลได้สบาย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ หน้าหลังเดิมๆ ภาษีเต็มเล่มพร้อมโอนครับ รถอยู่ปทุมธานีนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถโทรไปสอบถามเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ จะเจรจาต่อรองหรือไปทดลองขับก็ได้ครับ รถอยู่ปทุมธานี ธัญบุรีนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ